อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สำหรับรอบค่ำวันนี้ครับ เราจะมาเก็บตกบทสัมภาษณ์แบบจัดเต็มในเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ รวมไปถึงเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะของทีมรอบวันนี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มข่าวแรกกันก่อนที่บรูโน่ fernandes ติงว่าทีมต้องรับมือกับลูกเซตพีซให้ดีกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมารวมถึงนัดกับลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดเสียประตูจากลูกลักษณะนี้หลายต่อหลายครั้งมาก โดยบรูโน่ fernandes ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ถึงเรื่องนี้ว่า เราเริ่มต้นเกมนี้ได้ดีมากเลยนะ เรายิงประตูขึ้นนำได้ และก็สร้างโอกาสเกือบจะได้ประตูที่สองด้วย แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นเราก็มาเสียสองประตูจากลูกเซตพีซ เราต้องพยายามแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้โดยด่วน เราเสียประตูมากเกินไปจากลูกเซตพีซในซีซั่นนี้ และทุกคนในห้องแต่งตัวก็ผิดหวังกันสุดๆเลยล่ะ เรารู้ว่าเราต้องพัฒนาและทำให้ดีกว่านี้ และเราก็ต้องทำมันให้ได้ในเกมหน้า เพราะเราต้องรักษารองจ่าฝูงเอาไว้ให้ได้ ผมมองว่าเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะ เราครองบอลได้เยอะ เล่นกันเต็มพื้นที่สนาม และพยายามจะสร้างโอกาสอย่างที่ซ้อมกันมา แต่เมื่อคุณตามหลังอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่ง และคุณต้องเล่นอีก สี่สิบห้า นาทีกับทีมอย่างลิเวอร์พูล คุณเปิดพื้นที่ให้กับพวกเขาและพวกเขาก็ใช้ประโยชน์จากมัน จนทำให้เราต้องเสียประตูเพิ่มอีก สอง ประตูในช่วงครึ่งหลัง ทุกคนต่างรู้สึกผิดหวังกันสุดๆเลยล่ะในห้องแต่งตัว เพราะเราทำพลาดกันอย่างรุนแรงมากๆ เราพลาดกันแบบไม่น่าเชื่อ แต่เราก็ต้องเรียนรู้จากมัน เราต้องพัฒนาขึ้น และต้องเตือนตัวเองเสมอว่าพวกเรายังสามารถพัฒนาทีมให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกมาก สำหรับในเกมกับลิเวอร์พูลแมนยูแต่เสียประตูจากลูกเซตพีซอีก สอง ประตูทำให้ในซีซั่นนี้ทัพปีศาจแดงเสียประตูจากลูกเซตพีซเพิ่มเป็น สิบสี่ ประตูแล้ว ซึ่งก็มากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของศึกพรีเมียร์ลีก เป็นรองแค่ลีดส์ยูไนเต็ดที่เสียประตูจากลูกเซตพีซทั้งสิ้น สิบห้า ประตู นอกจากประเด็นก่อนหน้านี้บรูโน่ fernandes ก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เขารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเองก็เคยเป็นกัปตันทีมให้กับทัพปีศาจแดงมาแล้วรอบหนึ่งในเกมที่บุกไปชนะ เปแอสเช สอง ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งบรูโน่ fernandes ได้ให้สัมภาษณ์กับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมในศึกแดงเดือดครั้งนี้ว่า ผมคิดว่าทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นเกียรติอันสูงสุดเลยล่ะ ที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่รู้สึกแบบนั้นและก็ภูมิใจกับมันมากๆ แต่ก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลังเกมกับเปแอสเชนั่นแหละ ว่านี่มันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผม เรามาต่อกันที่บทวิจารณ์ของรอยคีนหลังศึกแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับ โดยรอยคีนได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงเฉ่งนักเตะรายบุคคลไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ fernandes รวมไปถึงคู่หูในแดนกลางอย่างเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่ซึ่งรอยคีนได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport ว่า รูปแบบการเล่นของแมนยูไนเต็ดดูจะมั่วไปหมด เป็นฟอร์มที่แย่มากๆของพวกเขา สภาพจิตใจก็ดูแย่ ซึ่งสภาพแบบนี้โอเลกุน่าโซชาน่าจะมีเรื่องต้องเครียดกันบ้างแหละ มันเป็นช่วงหลายวันที่ค่อนข้างหนักสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย แต่ผลงานในเกมเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอเลยนะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆทั้งหมดของแมนยูไนเต็ดมันเริ่มผุดขึ้นมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้แหละ คืนนี้คุณภาพมันยังไม่ดีมากพอ การเสียประตูง่ายๆแบบนั้น แต่ก็มีเรื่องอื่นให้ต้องกังวลด้วยนะ เพราะว่าลิเวอร์พูลน่าจะยิงได้มากกว่า หก หรือ เจ็ด ประตูด้วยซ้ำ ส่วนตัวแล้วผมยังเชื่อว่าแมนซิตี้ยังห่างจากแมนยูไนเต็ดชุดนี้อยู่มาก มันน่ากลัวมากนะ ถึงจุดนี้โอเลกุน่าโซชาน่าจะทราบแล้วว่า พวกเขาควรจะดึงนักเตะหน้าใหม่ที่มีคุณภาพเข้ามาเสริมทัพสัก สาม หรือ สี่ รายในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากนั้นรอยคีนก็ได้ออกมาวิจารณ์บรรดานักเตะรุ่นน้องภายในทีม โดยเฉพาะคู่มิดฟิลด์แดนกลางอย่างเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน โดยคีนเชื่อว่าถ้าหากว่าแมนยูยังใช้สองมิดฟิลด์รายนี้ลงสนามคู่กันอยู่ การที่ทีมจะประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ๆ คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆ โดยคีนได้พูดถึงสกอตต์แม็กโทมิเนกับเฟร็ดว่า ผมขอเน้นไปที่สองมิดฟิลด์อย่างสกอตต์แม็กโทมิเนและก็เฟร็ดนะ แม็กโทมิเนอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งเฟร็ดเองก็เช่นกัน แต่ถ้าว่าตราบใดก็ตามที่สองคนนี้ยังเล่นในแผงมิดฟิลด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่มีทางจะคว้าแชมป์รายการสำคัญมาครองได้หรอกนะ มันก็โอเคแหละว่าตอนนี้พวกเขากำลังเข้าชิงรายการยูโรปาลีก แต่นั่นก็เพราะว่าพวกเขาร่วงมาจากรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไง ดังนั้นคุณอย่าไปหลงประเด็นกับเรื่องพวกนี้ ส่วนในช่วงหลายวันที่ผ่านมาที่แมนยูไนเต็ดต้องลงสนามทีที ผมละไม่อยากเชื่อเลยนะว่าสโมสรจะขาดตัวผู้เล่นมากขนาดนี้ แต่ในเกมกับลิเวอร์พูลพวกเขาตามหลังและต้องการประตู ทว่าก็ดันเลือกส่งเนมันยามาติชลงสนาม ทำไมไม่ใช้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกล่ะ เพราะคุณก็ทราบดีว่าฟันเดอร์เบกมีไอเดียในเรื่องการสร้างสรรค์เกม ดีกว่าเนมันยามาติชหลายขุมเลยล่ะ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชากับทาง เอ็ม ยู ที วี กันบ้างนะครับ โดยโซชาระบุว่าเกมต่อไปกับฟูลแลมทีมต้องกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีให้ได้ พร้อมกับยอมรับว่าเขาคิดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะว่าแม็กไกวร์นั้นคือนักเตะคนสำคัญของทีม โดยโซชาได้ให้สัมภาษณ์ถึงทั้งสองประเด็นว่า เราต้องหาฟอร์มให้เจอทันที เรามีเกมสำคัญกับฟูลแลมในคืนวันอังคาร เราต้องเริ่มเรียกโมเมนตัมและความมั่นใจกลับมาให้ได้ เราอาจไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวมากนัก แต่เราจะต้องไปเล่นรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกด้วยความพร้อมที่สุด ผมคาดหวังว่าเกมวันอังคารนี้จะเป็นเกมที่ดี และเราก็หวังว่าจะได้มีแฟนๆเข้ามาชมเกมในสนามด้วย บรรยากาศมันน่าจะดีมากขึ้นนะ แฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เขาเป็นนักเตะระดับท็อปตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมแล้ว ดังนั้นเราจะต้องคิดถึงเขาอย่างแน่นอน แต่เมื่อเขาบาดเจ็บเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันต่อไป ผมเชื่อว่าเรามีนักเตะที่ดีพอจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะรับมือได้ ตอนนี้เราแค่ต้องกลับมาเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้อีกครั้ง เรียกโมเมนตัมกลับมาให้ได้ ตอนนี้เรามีเกมลีกให้ลงสนามอีกสองนัด รวมไปถึงเกมรอบชิงอีกหนึ่งนัดด้วย เรามาต่อที่ข่าว gossip เรื่องตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงรอบวันกันบ้างนะครับ โดยวันนี้ทางเดลิเมลได้ออกมาตีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดมีแผนเด็ดด้วยการใช้เจสซี่ลินการ์ดเป็นตัวแถมในการดึงตัวเจดอนซานโชมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ จากข่าวก่อนหน้าที่มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังให้ความสนใจในตัวเจดอนซานโชและดอร์ทมุนด์ก็พร้อมจะลดราคาจากที่ตั้งไว้ราว หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ลงมาเหลือประมาณ แปดสิบ ล้านปอนด์แถมยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าดอร์ทมุนด์เองก็แอบชื่นชมฝีเท้าของเจสซี่ลินการ์ดโดยเฉพาะผลงานระหว่างยืมตัวไปเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งจากเรื่องนี้เองทำให้แมนยูไนเต็ดพร้อมจะส่งเจสซี่ลินการ์ดเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำหรับซื้อตัวเจดอนซานโชมาร่วมทัพ และหากว่าสุดท้ายดอร์ทมุนด์ยอมรับข้อเสนอดังกล่าวก็จะทำให้แมนยูไนเต็ดไม่ต้องใช้เงินสำหรับดีลนี้มากนัก และสามารถนำเงินก้อนที่เหลือไปซื้อนักเตะรายอื่นเข้ามาเสริมทัพเพิ่มได้อีก สำหรับสถานการณ์ของเจสซี่ลินการ์ดณปัจจุบันถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีผลงานที่โดดเด่นมากๆกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและทัพขุนค้อนเองก็อยากจะซื้อขาด แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือเวสต์แฮมยังติดเรื่องค่าเหนื่อย ที่ไม่พร้อมจะจ่ายให้กับเจสซี่ลินการ์ดถึงสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์ นอกจากนี้ครับทาง Daily Star ได้ออกมาระบุว่าโอเลกุน่าโซชาให้ทีมงานจับตาดูผลงานของเวสลีย์โฟฟาน่ากองหลังตัวเก่งของเลสเตอร์เป็นพิเศษ ซึ่งเขาพร้อมจะดึงตัวมาร่วมทัพ หากว่านักเตะมีความสนใจจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วทางเกาโชไมกาโตสื่ออิตาลีก็ได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจคริสเตียนโรเมโนกองหลังของอตาลันตาเป็นเรื่องจริง หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางสื่อยักษ์อย่างสกายอิตาเลียก็ออกมารายงานรอบหนึ่งแล้วว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูผลงานของกองหลังดาวรุ่งรายนี้อยู่ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม